สวยไหม อืม
ร้อนสบาย ไล่ชิว ไล่ชิว
เนี่ยร้านอาหาร
ร้านอาหารไล่ชิว ที่
ชิวเอา โอ้ เออไม่แน่ใจ เฮ้ย สู้ตัดหมอกไม่ได้แล้วมั้งเดี๋ยวนะ
ถึงแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ
ถึงแล้วทะเลหมอกหยุนไหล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  ทะเลหมอกหยุนไหลยินดีต้อนรับภาษาจีนอ่านว่าอะไรอ่ะว้าว เชิญครับไกด์ทัวร์ ไกด์ทัวร์ผู้มาเมื่อสิบปีที่แล้ว
อีกแล้ว
เราต้องไปทางไหนฮะ
นั่นน่ะค่ะป้าป้ายัง
<laughs> โอ้ที่ที่กางเต็นท์จะแบบว่าร้อนๆเนาะ
เออฮะ
ไหนดิ เอ๊ะอันนี้เต็นท์เขากางไว้อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอ
มันดูแบบว่าสีไม่ค่อยสด ไป หาที่กางเต็นท์กันดีกว่า ค่าบำรุงสถานที่สองคนคนละหนึ่งร้อยบาท แล้วที่กลางนี่คือเลือกได้เลยเหรอ
พื้นที่กลางเลือกได้เลยครับ ตั้งแต่ชั้นเต็นท์สีน้ำเงินที่ผมกางอยู่นะครับ ไล่ลงทุกชั้นเลยครับ จนถึงด้านล่าง
อ่าฮะ
ได้ทุกชั้นยกเว้นชั้นนี้ชั้นเดียวเพราะว่าเป็นชั้นบ้านพัก
ครับ
นะครับ
ห้องน้ำ
แล้ว
ไฟฟ้า
ที่กลางนี่คือตรงนี้แล้วมีมุมอื่นป่ะหรือว่าแค่ตรงนั้น
ถ้าขวามือเนี่ยมันจะกางได้เฉพาะชั้นเดียวกับเสาโคมเท่านั้น
อ๋อ
ใช่ครับ ตั้งแต่ขวามือตรงนี้นะครับ
ตรงไหนแนะนำฮะ
มันจะ แล้วแต่พี่ชอบเลย <laughs> แต่ทางนี้จะได้ทุกชั้นจนถึงด้านล่างนะครับ
ครับ
เอ่อศาลาก็คือจุดชาร์จแบตชาร์จไฟของเรานะครับ
อือหือ
เพราะว่าเราไม่ให้พ่วงไฟไปที่เต็นท์นะครับ ให้ใช้ที่ศาลาเท่านั้น
อ๋อครับ
นะครับถ้าเดินต่ำลงไปหน่อยก็จะมีห้องน้ำมีศาลาตรงนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับ
อืมฮึ
ด้านข้างตรงกอไผ่มีทางลาดสามารถเข็นรถเข็นได้
ลงไปหาที่
เย็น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 อ่าคือความเงียบเงียบสงบนะ
มันคนยังไม่มา
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า
อันนี้ลงไปไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อวานมั้ง
เออใช่
ไม่เหนื่อยเหมือนอันนั้นอันนี้ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแบบเนี้ย
ไม่เอา
อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับแบบว่า
อ๋อที่เราเห็นเนาะ
เต็มจริงๆอ่ะ เออ ที่ที่ตอนแรกเคยยืนตรงนู้นใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีเต็นท์กลางตรงนี้ แต่ว่าตรงนั้นมีพื้นที่ตั้งเยอะอ่ะ
ข้างล่างดีกว่าไหม
นั่นนะ ตรงนี้ก็มี
จะดูเงียบสงบกว่า
ตรงนั้นก็มี ตรงนู้นก็มี
เออ โอเค
ล่างนู้นเลยก็ได้ ตรงนี้อีกอ่ะ
เออเนี่ยเอาไหม
โห มีทางเลือกตั้งเยอะอะ
เอาลงไปดูข้างล่างก่อน
ไป โห แต่นี่เดินลงยาวเลยอ่ะ
เออเหลือแค่ตรงนี้พอ
แต่ตรงนี้มันก็
ตอนนี้เต็นท์เขา
เนี่ย
อืมแบบตรงนี้ดีกว่าแต่ตรงนู้นก็มีคนมายืนชมซึ่งเราก็ไม่สนใจ
ก็ แต่ว่าดูพื้นที่นอนดีกว่าเนี่ย
ได้ไหมอุ้ย slope นะ
<laughs> มันต้องตรงนั้นน่ะ ถึงจะดี
โอเคโอเค
ถ้าเกิดตรงนั้นน่ะ
โอ้โหมันลงไปไง
ก็ต้องเดินไต่บันไดด้านข้างนู้นน่ะ เนี่ยแล้วก็ลงมา
มาตรงไหน
น่ะ
อ๋อศาลาใกล้ห้องน้ำเหรอ
ตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวลงไปดูก่อนไป
โอเคเผื่อว่าใกล้ห้องน้ำใช่ไหม
เนี่ยห้องน้ำก็คือที่มุงจากนี่
โอเค
หรือจากตรงนี้ ห้องน้ำอยู่โน่น
เออ
ห้องน้ำอยู่ทางโน้นอีกจุดหนึ่ง
เดินอ้อม
ไป
แล้วห้องน้ำออกไป
เอาอะไรครับ
ห้องน้ำออกไปยัง
อ๋อ เดี๋ยวเราก็
อ้อมอยู่ดี
เอารถมาจอดตรงนี้แล้วลงของ
หมายถึงห้องน้ำก็ก็เดินออกไปข้างนอกอยู่ดี
ลงไปทางลาดเราลงของ
ว้า ว
มันดู slope ลงมา
น่าออกนะ
อืม
เนี่ยมีที่นั่งเลือกนั่งเลยสำหรับนั่งดู
ตรงนู้นเขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเราคงไม่ไปอยู่อะเนี่ยตรงนี้นะ
อ่าไปพีไป
โอเค ไปตรงนี้
เปียกเกิน ต้องตรงนี้ก็ต้อง
ตอนลงไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวตอนขึ้นตอนตอนขนของขึ้น
เออนั่นน่ะสิ เออ จุดตรงสักที่อะไรดีแล้วไหน
ตรงไหน
ตรงนู้นนะ
ตรงนี้เตี้ยไปใช่ไหม
แย่
ไปดูห้องน้ำไหม
เพราะว่ามัน เดินหลายชั้นอ่ะ
มันเริ่มลงมาเยอะใช่ไหม ตอนนี้ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับ วิวด้านหน้าเต็นท์ไปทางนู้น ตำแหน่งนี้ อ่ะ เริ่มกางเต็นท์กัน
ซึ่งตรงนี้อยู่ไม่ใช่หรออืม
อืม เฮ้ย สมมุติเปิดหน้าสองฝั่งตรงนี้ แล้วก็ที่เหลือก็จะลงหมด
แล้วเต็นท์อ่ะ
เต็นท์ก็แอบอยู่ข้างหลัง เป็นไงนอนสบายไหม
เออไม่กิ้ง
อ่ะลุกขึ้นมาได้ละโอ้ เอวเอวนมนม ไปลุกไหม
อ้าว หลอกให้นอน แล้วก็แล้วก็ให้ลุก ขอให้ขอนั่งกินขนมหนึ่งซอง
เดินเหนื่อยกันใช่ไหมล่ะ ฮะ
หิว
เดินจนหิวเลยเหรอ
กิน กินสุกี้ก่อนได้ไหม
ได้
เซ็ตที่เหลือกัน
อืม ของไม่หมดแล้วเหรอ หมดไหม
ที่เหลือก็จะเป็นหมูสับกับ หมูชิ้นสองอัน จะจะหุงข้าวหรือว่าไง
ลองท้องก่อนนะ
อ๋อ
นั่งยังไง นั่งแบบเมื่อวานไหม เดี๋ยวต้องเก็บถุงดำไว้ก่อนใช่ไหม อืม
สวย แต่อันนี้
เฮ้ยหน้าใหญ่มากเลยอะ อยู่ขอบจอเนี่ย
ใส่กันว่า
อืมกดมือ ต้องผ่อนทนหน่อยมันงอนก้น ร้อยเรียบร้อย เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ใหม่อีกที่หนึ่ง ก็คลิปนี้ จุดชมวิว จุดชมทะเลหมอกหยุนไหล ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ หากชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ